วันนี้บานาน่าจะมาทำแกงไก่ที่ใครๆก็ชอบกิน เป็นเมนูที่คนตุรกีทำกินบ่อยมาก พอๆกับภาคอีสานชอบทำแกงอ่อม หรือว่าภาคใต้ชอบทำแกงส้มนั่นเองกล้วยชอบซื้อไก่มาเป็นตัวแบบนี้ เพราะมันจะถูกกว่าซื้อแบบแยกส่วน ก่อนอื่นก็มาทำความสะอาดน้องไก่ โดยใช้เกลือมาขัดมานวดตัวน้องทุกซอกทุกมุม พอนวดเสร็จก็ล้างน้ำทำความสะอาดให้ดีๆหลายๆรอบ จากนั้นกล้วยก็จะนำน้องมาแยกชิ้นส่วน แล้วเก็บสะโพกกับน่องเอาไว้ทอดสำหรับทำสเต็กโครงไก่แล้วก็ปีกไก่จะเอาไว้ต้มซุปส่วนแกงไก่ในวันนี้กล้วยก็จะใช้อกไก่หั่นเป็นชิ้นลูกเต๋าให้ค่อนข้างใหญ่ประมาณนี้ หั่นซอยกระเทียมและหัวหอมให้เป็นชิ้นเล็กๆ เตรียมผัดตามด้วยแครอทกับมันฝรั่งก็หั่นด้วย หั่นชิ้นใหญ่หน่อยประมาณนี้ แน่นอนว่าแกงไก่ก็ต้องกินกับข้าว หุงข้าวแป๊บจากนั้นก็มาเริ่มทำแกงไก่ได้ ตั้งกระทะใส่น้ำมันเปิดแก๊สนำกระเทียมกับหัวหอมใส่ลงไปผัดจนเหลืองหอม แล้วทำไมบานาน่าต้องส่ายเอวตลอดด้วย โอเค เหลืองได้ที่แล้วก็นำซอสมะเขือเทศเข้มข้นหรือว่าเครื่องแกงตุรกีมาใส่ลงไป2ช้อนโต๊ะแล้วก็ผัดให้เข้ากันจนเครื่องแกงแตกมันมีกลิ่นหอม แล้วจึงนำเนื้อไก่มาใส่ลงไปผัดจนเนื้อไก่ตึงแบบนี้นำแครอทกับมันฝรั่งมาใส่ลงไปผัดต่อเพื่อว่ากลิ่นจะได้หอมๆก่อนเอาลงไปแกงพอผัดได้ที่แล้วกล้วยก็จะเอาไก่ที่ผัดในกระทะเทใส่ลงไปในหม้อตามด้วยเทน้ำใส่ลงไปให้ท่วมๆรอน้ำเดือดถ้ามีฟองก็ให้ช้อนฟองออกแล้วก็ต้องใส่ถั่วลันเตาเข้าไปด้วยใส่ไปเยอะๆเลยจากนั้นก็มาเริ่มปรุงรสด้วยคนอร์ห่อสีแดงนี่คือรสเนื้อใส่ลงไปส่วนห่อสีทองคือรสไก่ใส่ลงไปเหมือนกันใส่เกลือเพื่อความนัวและพริกไทยดำป่นเป็นอย่างสุดท้ายจากนั้นก็ต้มและตุ๋นไปจนน้ำงวดประมาณ45นาทีก็จะได้แกงไก่หน้าตาน่ารับประทานแบบนี้แล้วก็ตักแกงไก่ใส่ถ้วยเตรียมเสิร์ฟ
สวัสดีครับวันนี้อาริฟกินแกงไก่
โอเคกินแกงไก่กับอะไรครับ
ขนมปัง
กินกับขนมปังใช่ไหม
Yes ใช่ครับ
แล้วก็มีข้าวให้ด้วยนี่แต่ว่าอาริฟยังไม่กินข้าวนะคะอาริฟจะกินกับขนมปังก่อนตามสไตล์คนตุรกีนะคะแล้วก็จะมีการจ้ำน้ำนี่เอาขนมปังมาจ้ำน้ำกินเป็นไง
Water yummy
อร่อยเหมือนเดิมไหม
อร่อย
เหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม same อ่ะ
Same same still.
เพราะว่าพี่กล้วยทำให้อาริฟกินบ่อยมากเลยนะคะแกงไก่เนี่ยแต่ว่าไม่ค่อยได้ลงวันนี้ก็เลยนึกขึ้นได้โอเคถ่ายคลิปด้วยดีกว่าอะไรเงี้ย
Yes
อร่อยไหม
อร่อยอร่อยอร่อยมากๆแค่นี้สิ
เอาทำบ่อยอยู่นะทำอร่อยตลอดเลยพ่อปู่แม่ย่าก็ยังชมเลยเคยทำให้พ่อปู่แม่ย่ากินด้วยเนาะ
Karabiber use a lot.
Yes ว้าใส่พริกไทยดำเยอะมันก็จะออกเผ็ดๆหน่อยก็ยังรู้สึกเผ็ดอีกเนาะโอ้ยอร่อยไหม
อร่อย
มาค่ะพี่กล้วยจะมากินสักทีนะคะต้องบอกว่าแกงไก่เนี่ยคือกล้วยก็ชอบเหมือนกันนะเนี่ยแกงไก่สไตล์ตุรกีเนี่ยคือกล้วยก็ชอบมากเลยนะมาเดี๋ยวพี่กล้วยจะมากินให้ดูแล้วนะคะนี่มาใส่ข้าวกับสวยใส่ข้าวสวยด้วยกันนะคะหนึ่งคำต้องมีทุกอย่างครบทุกอย่าง อร่อยมาก อร่อยมากทุกคน มันต้องมีรสเปรี้ยวด้วยนะ นัวๆเปรี้ยวๆทุกคน นัวๆเปรี้ยวๆเครื่องแกง เพราะว่าเครื่องแกงเนี่ยมันจะออกเปรี้ยวๆ อร่อย ถ้าจะเปรียบเทียบว่าเป็นอาหารคลีนก็ได้นะ เพราะว่ามันไม่ได้ปรุงเยอะ ทุกคนทำง่ายๆไปลองทำดู อร่อยจริง คล้ายๆแกงพะแนงนะ ถ้าจะให้เทียบกับใคร เป็นแกงไก่ที่แบบว่า ทุกคนทำตลอด ต้องทำทุกบ้าน ทำบ่อยมาก แกงไก่ เวลามีงานมีอะไรเขาก็ทำแกงไก่ตลอด ว่ามันเป็นอาหารที่ทุกคนกินได้ เลิศ เวลากล้วยกินนะกล้วยชอบเอาทุกอย่างมาใส่ในช้อนเดียว แล้วก็ใส่น้ำแกงเข้าไปด้วย มันต้องมีครบทุกอย่าง มา เป็นแกงไก่ที่แบบว่ากล้วยชอบมาก ชอบมากทุกคน ไปทำดู ทำดู ลองกินทำดู อร่อยมาก ตอนนี้อาริฟกินกับขนมปังไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะทุกคนนี่ แล้วต่อไปเขาก็จะมากินกับข้าวนะคะ โอเค กินกับข้าวเลย
กินขนมปัง
ใช่ กินขนมปังครึ่งหนึ่งแล้ว ต่อไปเขาก็จะมากินกับข้าวนะคะ เมื่อก่อนเขาเอาคลุกนะ เมื่อก่อนนะเขาคลุกกินเลย แต่ทุกวันเนี้ยเลียนแบบกล้วย เลียนแบบกินแบบกินเหมือนคนไทยอะ <laughs> แต่เมื่อก่อนนะเขาคลุกเลยนะ
อืม Good.
กินกับข้าวก็อร่อยใช่ไหมอาริฟ
Turkey rice number one.
เพราะว่ากล้วยหุงเป็นแบบไทยให้เขากินกล้วยขี้เกียจหุงเป็นแบบข้าวตุรกี
Oil, oil yok, tuz yok.
ปกติข้าวหุงสไตล์ตุรกีมันต้องใส่น้ำมันเนยเกลืออะไรอย่างเงี้ย แต่วันนี้ขี้เกียจ <laughs> ทำทุกคน ให้เขากินแบบไทย ทุกวันนี้เขากินแบบข้าวไทยได้แล้วนะ <laughs> นี่ไง แบบจำใจกิน <laughs> มันก็ไม่ต่างกันหรอกโอ้ย อร่อยไหม
อร่อย
เออ ก็อร่อยเหมือนกันแหละเดี๋ยวก็ใส่แกงเข้าไปมันก็อร่อยนัวเหมือนเดิม เฮ้ย <laughs> เขาบอกยังไงก็สู้กินกับข้าวตุรกีไม่ได้เฮ้ย
อาริฟกินหมดแล้วครับ
โอ้โหอาริฟกินหมดตลอดเลย น่ารักมาก
สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะ <laughs> We have to take again, right? Because of this I can. <laughs>